สวัสดีครับ ผมอาจารย์แนทนะครับ เป็นไงกันบ้างครับวันนี้ ก็ถือว่าอากาศก็ค่อนข้างอบอ้าวนะครับ ถ้าเรามาพูดถึงเรื่องโควิด -19 นะครับ ในช่วงเวลานี้ก็ยังถือว่ายังเป็นอะไรที่ค่อนข้างสุ่มเสี่ยงนะครับ หลังจากที่เราก็มีการเปิดประเทศแล้วนะครับ คราวนี้ในส่วนของตัวเราเองจะต้องทำยังไง อย่างที่อาจารย์ได้บอกไปแล้วนะครับ ว่าเราก็ต้อง save ตัวเราเอง save คนอื่นนะครับ ช่วยลดภาระให้บุคลากรทางการแพทย์ชัดเจนนะครับ อย่างน้อยก็สวมใส่หน้ากากอนามัยนะครับ เว้นระยะห่างให้ชัดเจน อย่าไปในพื้นที่ที่สุ่มเสี่ยงนะครับ ต่อให้รู้ว่าโอเค ตอนนี้มีจำนวนประชากรที่ฉีดวัคซีนนะครับ ก็ค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ แต่อย่างไรก็แล้วแต่ก็อย่าลืมนะครับ เราก็ต้องดูแลตัวเองให้ดีให้เราปลอดภัย เพราะว่าหลังจากที่เราออกไปทำงานหรือออกไปซื้อของเรากลับมาก็เจอกับคนที่บ้านไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายนะครับ พี่น้องเรา เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราไปรับเชื้อมาเรามาติดเนี่ยมันก็จะเป็นอะไรที่ไม่ดีนะครับ เราก็ต้องดูแลแล้วก็โปรเทคตัวเองให้ดีๆนะครับ ก็ขอให้ทุกๆคนนะครับ ปลอดภัยนะครับจากโควิด -19 นะครับ ที่สำคัญอย่าประมาทเด็ดขาดนะครับ เพราะยังถือว่าโควิด -19 นะครับ ยังต้องอยู่กับเราไปอีกยาวนานเลยทีเดียวนะครับ ก็ขอให้ทุกคนระมัดระวังตัวเองให้ดีๆนะครับ วันนี้ก็เป็นคิวของลัคนาราศีตุลแล้วนะครับ ชาวลัคนาราศีตุลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงาน การเงิน ความรัก คู่ครอง หรือแม้แต่สุขภาพ โรคภัยไข้เจ็บนะครับ ในช่วงนะครับ เดือนมีนาคม ปีพุทธศักราช 2565 จะเป็นอย่างไรนะครับ ชาวลัคนาราศีตุลนะครับ ในเรื่องของการงาน อาจารย์ก็ยังมองว่ายังถือว่าเป็นไปในทางที่ดีนะครับ เหตุผลก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับ ดาวอาทิตย์เองนะครับ ก็โคจรนะครับ อยู่ในเรือนภพปุตตะร่วมกับดาวพฤหัสบดีนะครับ คราวนี้เนี่ยถามว่าในมุมนี้มันจะมีมุมที่ดีสำหรับชาวลัคนาราศีตุลไหม อาจารย์บอกว่าเป็นมุมที่ดีในเรื่องของการงานนะครับ ยังมีเกณฑ์ที่จะมีงานมีโปรเจกต์ นะครับ การงานเข้ามานะครับ ในหลาย ๆ อย่างหลาย ๆ เรื่องราวนะครับ ก็จะประสบความสำเร็จในช่วงเวลานี้นะครับ แต่มันจะมีจุดที่ พลิกผันนะครับ อีกไม่นานนี้นะครับ ยังไงก็แล้วแต่ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีตุลนะครับ เตรียมความพร้อมให้ดีๆนะครับ คราวนี้จะพลิกผันไปในทิศทางใดนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ติดตามชมนะครับ ในส่วนของ การพยากรณ์ประจำเดือนเมษายนนะครับ ปีพุทธศักราช 2565 อีกทีหนึ่งนะครับ แต่ถ้าพูดถึงเดือนมีนาคมเนี้ยการงานยังถือว่าเป็นไปในทางที่ดีนะครับ แล้วก็อาจจะมีโปรเจกต์มีงานนู้นงานนี้เข้ามานะครับ เป็นงานทำเป็นจ็อบๆทำแล้วจบไปทำแล้วจบไปก็คือค่อนข้างชัดเจนในพื้นดวงชะตานะครับ แล้วก็มีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จก็ค่อนข้างชัดเจนอีกเช่นเดียวกันนะครับ คราวนี้การงานถือว่ายังเป็นไปในทางที่ดีนะครับ ยังพอไปได้ การเงินจะเป็นอย่างไรนะครับ ดาวเจ้าเรือนการเงินของชาวลัคนาราศีตุลนะครับ ก็คือดาวอังคารนะครับ ดาวอังคารโคจรเข้าสู่เรือนภพพันธุนะครับ กดุมพระพันธุนะครับตั้งแต่นะครับ26 กุมภาพันธ์ไปจนถึง 6 เมษายนนะครับก็ถือว่าช่วงเวลานี้การเงินก็ยังเป็นไปในทางที่ดีเช่นเดียวกันนะครับของชาวลัคนาราศีตุลนะครับก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับ คราวนี้ในมุมเนี้ยการเงินจะมีโอกาสที่เขาเรียกว่าจะดีมากดีน้อยนะครับหรือจะต้องไปจ่ายไปเสียเงินให้กับอะไรนะครับในช่วงเวลานี้นะครับก็ต้องมาอ้างอิงในพื้นดวงชะตาเดิมของแต่ละคนด้วยนะครับว่าในพื้นดวงชะตาเดิมของคุณเป็นอย่างไรนะครับและณปัจจุบันดาวจรมาเป็นอย่างไรนะครับก่อนที่จะไปเข้าสู่การพยากรณ์นะครับในเรื่องของคู่ครองความรักนะครับอาจารย์ก็ขอฝากข้อมูลไว้สัก2เรื่องนะครับเรื่องแรกนะครับก็คือท่านใดนะครับที่ยังไม่ทราบลัคนาราศีของตัวเองเลยนะครับว่าตัวเราเองอยู่ลัคนาราศีนี้ใช่หรือไม่นะครับ ก็สามารถเข้ามาเช็คลัคนาราศีกับอาจารย์ฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับสามารถแอดไลน์ Official เข้ามาหาอาจารย์ได้ที่ @209ALRZO นะครับแอดเข้ามาแล้วนะครับจะมีข้อความมีรูปอะไรเด้งขึ้นมาไม่ต้องสนใจเลยนะครับให้แจ้งเลยนะครับว่าต้องการนะครับอยากรู้อยากทราบลัคนาราศีนะครับของตัวเองนะครับพร้อมทั้งแจ้งข้อมูลให้ครบทั้ง4ข้อนะครับ1นะครับชื่อ2วันเดือนปีเกิดนะครับ3เวลาเกิด4จังหวัดที่เกิดนะครับถ้าแจ้งข้อมูลครบแล้วนะครับให้รอแป๊บหนึ่งนะครับอาจารย์ก็จะไล่ให้ตามคิวนะครับก็คือถ้าถึงคิวแล้วอาจารย์ก็ได้ผูกดวงลัคนาแล้วก็แจ้งกลับนะครับแต่ไม่นานรับรองได้ว่าไม่นานนะครับอาจารย์ก็จะแจ้งกลับทันทีนะครับว่าคุณอยู่ลัคนาราศีไหนนะครับเพื่อนำข้อมูลลัคนาราศีของตัวคุณเองจริงๆนะครับไปตรวจดวงชะตานะครับไม่ว่าจะเป็นแบบภาพรวมนะครับ ทางช่องทางนะครับอาจจะเป็นช่องทางของอาจารย์แนทดูดวง Channel ก็ได้หรือจะเป็นช่องทางใดก็แล้วแต่นะครับ ท่านก็จะได้ไปเช็คภาพรวมนะครับที่ตรงกับตัวท่านเองจริงๆนะครับ ในส่วนของข้อที่2นะครับใครที่สนใจที่จะเช็คดวงชะตาอย่างละเอียดกับทางอาจารย์นะครับก็สามารถแอดไลน์ Official Account มาหาอาจารย์ได้ที่เดียวกันนะครับที่ @209ALRZO นะครับหรือตามรายละเอียดด้านล่างนี้นะครับใครสะดวกสแกน QR Code ก็ที่มุมนี้ได้เลยนะครับ เหตุผลที่ต้องให้นะครับหรือถ้ามีโอกาสที่จะตรวจดวงชะตาอย่างละเอียดนะครับก็ควรจะตรวจสักครั้งนึงครับเพราะว่านะครับในปีพุทธศักราช2565นะครับจะมีดาวใหญ่นะครับยกย้ายราศีถึง3ดวงนะครับ ดวงแรกนะครับก็คือดาวราหูนะครับจะยกย้ายในวันที่30มีนาคมปีพุทธศักราช2565นะครับพอเดือนเมษายนนะครับในวันที่8เมษายนปีพุทธศักราช2565นะครับดาวพฤหัสบดีก็จะยกย้ายราศีเข้าสู่ราศีมีนนะครับ พอกลางปีนะครับ ในวันที่7กรกฎาคมนะครับปีพุทธศักราช2565ดาวมฤตยูก็จะยกย้ายราศีเข้าสู่ราศีพฤษภนะครับแต่ท่านยังไม่ไปซะทีเดียวนะครับ ในช่วงวันที่1ธันวาคมนะครับช่วงปลายปีนะครับ1ธันวาคมปีพุทธศักราช2565นะครับดาวมฤตยูก็จะโคจร กลับมาที่ราศีเมษนะครับเหมือนเดิมนะครับคราวนี้ ดาวใหญ่ยกย้ายนะครับถึง3ดวงจะส่งผลอย่างไรเกี่ยวกับพื้นชะตาคุณบ้างนะครับในปีพุทธศักราช2565นะครับถ้าท่านใดสนใจก็อย่างที่บอกนะครับสามารถมาเช็คดวงชะตาละเอียดกับทางอาจารย์ได้นะครับคราวนี้กลับเข้ามาในส่วนของการพยากรณ์นะครับของชาวลัคนาราศีตุลนะครับประจำเดือนมีนาคมปีพุทธศักราช2565นะครับ ในเรื่องของการงานเมื่อกี้บอกไปแล้วนะครับการงานก็ยังถือว่าเป็นไปในทางที่ดีนะครับมีงานเข้ามามีโปรเจกต์มีงานที่เราสามารถจะทำเป็นจ็อบๆและจบไปได้ดีนะครับหรือมีงานเข้ามาในช่วงเวลานี้ก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับ เพียงแต่ว่านะครับก็อย่าเพิ่งประมาทนะครับในเรื่องการงานเพราะว่าเดี๋ยวพอเดือนเมษายนอย่างที่อาจารย์บอกไปนะครับจะมีดาว1ดวงนะครับยกย้ายนะครับ ช่วงนั้นเนี่ยชาวลัคนาราศีตุลเองเนี่ยก็จะต้องระมัดระวังด้วยนะครับเกี่ยวเรื่องการงานนะครับหรือว่างานอาจจะมีปัญหามีอุปสรรคก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับแต่จะเป็นไปที่ทางใดก็อย่าลืมฟังคลิปนะครับสำหรับเดือนเมษายนนะครับ คราวนี้เรามาว่ากันในส่วนของคู่ครองนะครับหุ้นส่วนนะครับความรักนะครับของชาวลัคนาราศีตุลนะครับ ดาวเจ้าเรือนนะครับคู่ครองนะครับ ก็คือดาวอังคารนะครับก็เป็นดาวดวงเดียวนะครับกับดาวการเงินนะครับจะโคจรเข้าสู่เรือนภพพันธุนะครับเช่นเดียวกันนะครับตั้งแต่ช่วง 26 กุมภาพันธ์ไปจนถึง 6 เมษายนนะครับในช่วงเวลานี้นะครับใครที่มีคู่นะครับอยู่แล้วนะครับก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ อาจจะมี ปัญหางองแงงกันบ้างนะครับหรืออาจจะมีอะไรที่ไม่เข้าใจกันบ้างก็เป็นเรื่องปกตินะครับก็เขาเรียกว่าเป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆแล้วกันนะครับตั้งแต่ช่วง 22 กุมภาพันธ์ไปจนถึง 31 มีนาคมนะครับ แต่พูดถึงภาพรวมเนี่ยถือว่ายังเป็น นิมิตหมายที่ดีอยู่นะครับสำหรับชาวลัคนาราศีตุลทุกๆคนนะครับ ถ้ามามองกันในเรื่องของสุขภาพนะครับโรคภัยไข้เจ็บหรือแม้แต่จะเป็นในเรื่องของอุบัติเหตุนะครับในช่วงเวลานี้เองก็ถือว่ายังเป็นอะไรที่เขาเรียกว่าโรคภัยไข้เจ็บใหญ่นะครับหรืออุบัติเหตุหนักๆนะครับในพื้นดวงชะตาณปัจจุบันยังไม่ปรากฏชัดเจนในพื้นดวงชะตานะครับก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับ เพียงแต่ว่าช่วงเวลานี้นะครับสำหรับชาวลัคนาราศีตุลนะครับที่อาจารย์จะเตือนนะครับที่เห็นค่อนข้างชัดเจนนะครับในช่วงตั้งแต่ช่วง 18 มีนาคมไปจนถึง 3 เมษายนนะครับช่วงเวลานี้นะครับถ้าเป็นไปได้นะครับในส่วนของเรื่องไม่ว่าจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการงานหรือจะไปคุยไปเจรจาอะไรกับใครเนี่ยถ้าเรารู้สึกว่าเริ่มไม่เป็นมิตรแล้วนะครับให้เราเฟดตัวออกมานะครับอย่าพยายามไปยุ่งหรือไปข้องเกี่ยวในช่วงเวลานี้ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ค่อนข้างสุ่มเสี่ยงนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีตุลนะครับเพียงแต่ว่าอย่างที่อาจารย์บอกไว้ว่าจะมีเหตุปัจจัยอะไรมากน้อยอย่างไรเนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับพื้นชะตาเดิมนะครับก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับ สรุปภาพรวมนะครับประจำเดือนมีนาคมนะครับปีพุทธศักราช2565สำหรับชาวลัคนาราศีตุลนะครับการงานถือว่ายังเป็นไปในทางที่ดีนะครับยังมีงานเข้ามายังมีอะไรให้ต้องทำให้ต้องจัดการนะครับก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับการเงินก็ยังถือว่ายังเป็นไปในทางที่ดีด้วยเช่นเดียวกันนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีตุลนะครับ ก็ มีมุมที่เห็นเด่นชัดนะครับค่อนข้างชัดเจนก็ยังถือว่ายังพอไปได้นะครับอย่างที่อาจารย์บอกในเดือนมีนาเนี่ยนะครับแต่ถ้าเดือนเมษาก็เดี๋ยวเราว่ากันนะครับในคลิปถัดไปนะครับในเรื่องของคู่ครองความรักก็ยังถือว่าเป็นอะไรที่ดีแต่ก็ยังมีมุมหนึ่งที่อาจจะมีเกณฑ์ที่มีปัญหางองแงงแต่ก็ไม่ได้หนักหนาอะไรนะครับเป็นช่วงเวลาสั้นๆนะครับตั้งแต่ช่วง 22 กุมภาพันธ์ไปจนถึง 31 มีนาคมนะครับก็ ระมัดระวังถ้อยทีถ้อยอาศัยค่อยๆพูดค่อยๆจากันนะครับก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับในส่วนของโรคภัยไข้เจ็บสุขภาพก็ถือว่ายังเป็นอะไรที่ control ได้นะเรายังสามารถควบคุมได้ยังไม่มีปัญหาอะไรในช่วงเวลานี้นะครับเพียงแต่ว่าช่วงเวลานี้อย่าไป ก่อให้เกิดศัตรูหรือว่าถ้าเราจะไปคุยอะไรก็แล้วแต่หรือมันมีเกณฑ์ที่จะมีปัญหาหรือไม่เข้าใจแล้วหรือเรารู้สึกแล้วด้วยสัญชาตญาณนะครับว่ามันมีเกณฑ์ที่จะมีปัญหาแล้วเราก็เฟดตัวออกมานะครับเพื่อป้องกันนะครับปัญหาที่จะตามมานะครับก็ค่อนข้างชัดเจนแล้วนะครับ อย่างไรก็แล้วแต่นะครับในช่วงเวลานี้วันที่จะบันทึกรายการอยู่นี้นะครับก็ตรงกับวันพุธนะครับที่17พฤศจิกายนนะครับปีพุทธศักราช2564นะครับชาวลัคนาราศีตุลนะครับก็ยังมีเวลาอย่างน้อยก็3เดือนเศษนะครับที่จะเตรียมรับมือหรือเตรียมความพร้อมนะครับที่จะลุยที่จะเจอกับอุปสรรคนะครับในอีก3เดือนข้างหน้านะครับก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับแต่อย่างไรก็ดีอย่างที่อาจารย์ได้บอกไปแล้วนะครับ จะมีปัญหามากน้อยอย่างไรหรือจะดีไม่ดีอย่างไรขึ้นอยู่กับพื้นดวงชะตาเดิมนะครับถ้าใครยังไม่เคยตรวจดวงชะตาอย่างละเอียดนะครับก็สามารถนะครับมาตรวจดวงชะตาอย่างละเอียดกับอาจารย์ได้นะครับ ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีตุลนะครับทุกๆคนนะครับสู้ๆนะครับแล้วก็ลุยให้เต็มที่นะครับในช่วงเวลานี้ยังเป็นช่วงที่ยังพอมีเวลามีโอกาสที่ดีนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีตุลทุกๆคนนะครับก็ขอให้ชาวลัคนาราศีตุลทุกคนโชคดีนะครับวันนี้เราขีดชะตาชีวิตของเราเองได้ด้วยการทำความดีละเว้นจากความชั่วสวัสดีครับ